คือแป้งนาโนดเขามีหลายคดีนะหนึ่งในนั้นคือคดียาเสพติดด้วยนะฮะเดี๋ยวข่าวนี้ก็จะไปดูเรื่องของคดียาเสพติดเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นยาเสพติดของกลุ่มเป็นกลุ่มค้ายาปะทะกับกลุ่มค้ายากันเองนะปะทะกันเองนะครับเป็นความคืบหน้าคดีที่เครือข่ายยาเสพติดเขายิงกันเองและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดทางตำรวจสอบสวนกลางบุกเข้าไปจับกุมผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะครับและเขาก็สารภาพว่ามีการค้างเงินค่ายากับอีกฝ่ายหนึ่งนะจึงมีการบุกไปยิงที่บ้านก่อนนะจากนั้นตัวฝั่งของเขาเองเนี่ยเลยตามไปเอาคืนจนมีผู้เสียชีวิตตามมานะครับโดยตำรวจกองปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้จับกุมนายณรงค์เดชนะอายุ
ใช่ ครับ อ้าว อืม
สามสิบห้า ปีในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลนาพระนะครับที่อำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังตามหมายจับศาลจังหวัดตรังนะครับในฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นคดีอาวุธปืนรวมถึงคดีครอบครองและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนนะครับพร้อมกับตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้าอีก สี่สิบสาม เม็ดนะครับปืนไทยประดิษฐ์นะมีใช้กระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืนหนึ่งนัดและกระบอกท่อลดเสียงหนึ่งกระบอกด้วยพฤติการของเขาเนี่ยก็สืบเนื่องจากช่วงต้นเดือนเมษายนปีนี้นะครับนายณรงค์เดชมีการสั่งซื้อยาเสพติดกับคู่ค้านะแต่จ่ายเงินกันไม่ครบจากนั้นไม่นานที่บ้านของนายณรงค์เดชซึ่งเป็นผู้ซื้อเนี่ยก็ถูกคนร้ายบุกยิงนะทำให้นายณรงค์เดชคิดว่าอ๋อต้องเป็นฝีมือของคู่ค้ายาเสพติดแน่นอนจึงรวมกันกับเพื่อนพวกตัวเองนะไปใช้ปืนยิงคู่กรณีจนเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังต่อมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันตังนะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับนายณรงค์เดชก่อนที่ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามสืบทราบนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้หนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลนาพละอำเภอเมืองตรังก็เลยเข้าไปจับกลุ่มเอาไว้ได้แล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันตังดำเนินคดีต่อไปเบื้องต้นนะผู้ต้องหาก็ปฏิเสธร่วมกันฆ่าผู้อื่นและครอบครองปืนแต่รับสารภาพเรื่องของพกพาอาวุธปืนกับคดียาเสพติดครับ